สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพร เปี่ยมเจริญนะคะ เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นอถลแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้นำการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดูสวนมะขามเทศ แล้วไปดู
ไปตรงนั้น
ต้นมะม่วง ไอ้นี้ดีกว่างั้น แล้วก็อ้อมเข้าโน่น
อ่าโอเค
อ่ะ ต้นมะม่วงมันจะเห็นหญ้ามันเห็นหญ้ามันรกนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เนาะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นบ่อปลานะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสวนมะขามเทศ ที่ปลูกไว้
เลี้ยงปลาไว้กินเองเหรอคะ
จ้าเลี้ยงปลาไว้กินเอง ก็อันนี้ต้นมะม่วง ปลูกไว้ไม่ได้ขายนะ ใครจะกินก็กินเก็บไปให้กินหมดเนี่ย
แบ่งปัน
ใจดีจ้ะ
แล้วเลี้ยงปลาอะไรบ้าง
ปลานิลแล้วก็มีบ่อปลาบ่อใหญ่ตรงนู้นอีกบ่อหนึ่งนะคะ
อ๋อ
จ้ะมีปลานิลแล้วก็เลี้ยงกุ้งปนปลาไว้ด้วย
มะขามเทศนี่ก็ปลูกขายเหรอคะหรืออะไร
ขายจ้ะ
หน้ามันคือหน้าไหน
เลยมาแล้ว หน้ามันจะอยู่ที่
อ๋อเลยนะ
สิงหากันยาถึงเมษา แต่ปีเนี้ยไม่ได้อะไรเลยอะ
อื ม
เพราะว่าเป็นโควิดไง
ไม่ออกฝักอะเหรอ
มันออกฝากแต่ช่วงโควิดไง นักท่องเที่ยวไม่มี
อ๋อเอาไปขายที่ไหน
ขายไม่ได้ นะ
พี่เอาไปขายที่ไหน
วัดสมาน
อ๋อ
ศูนย์เอมีท่องเที่ยวแล้วก็แม่ค้าเขามารับ นี่ตรงนี้มีพริกนะเนี่ย ต้นเดียวแล้วก็กะเพรา
นู่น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 มะละกอมะละกอกำลังจะเตรียมปลูกก็ว่าไป
มาก็ใช่ อันนี้โหระพาก็เพิ่งจะขึ้นนะ ลงมาเดี๋ยวเฉยหน่อยแล้วกัน แต่ก็อันนี้มะละกอกับพริกกำลังจะเตรียมปลูกนะจ๊ะเนี่ย อันนี้นะคะกำลังจะเตรียมปลูก
มองกล้องแล้วก็ยิ้มเราจะจบด้วยภาพนี้
อันนี้ก็เป็นที่คัดแยกขยะนะคะ
ขยะในครัวเรือนเรา
ใช่คัดแยกขยะในครัวเรือนที่จะเอาไป ขายในกองทุนบริหารจัดการขยะ แยกอันนี้เป็นขวดพลาสติก อันนี้เป็นขวดสี อันนี้เป็น ขวดสี อันนี้เป็นกระป๋องเบียร์
เอา
ให้
ไปขายไปขาย
ไปขายเข้ากองทุนบริหารจัดการขยะ ซึ่งใส่ในแอป คุ้มค่า
โชว์แอปคุ้มค่าหน่อยค่ะ อยู่เท่านี้เท่านี้ก็ว่าไป
อันนี้นะคะ ขายเสร็จแล้วก็จะไปเข้าแอปนี้นะจ๊ะ อันนี้การเป็นสมาชิก จะเห็นเลยนะคะ ว่าชื่อ เนี่ยอันนี้ชฎาพรนะคะ อันนี้คือจำนวนเงินที่เพิ่งจะขายไปเดือนนี้ อันนี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรายการดีๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ